สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมาเที่ยวชมสวนโบราณจ้าพี่น้องจ้า สิเป็นจั่งใดนั่นก็เดี๋ยวตามหวีไปชมนำกัน เพราะว่าหวีก็เพิ่งมาครั้งแรกจ้าพี่น้องหวีสิไปถามคนที่เพิ่นอยู่แถวนี้เบิ่งจ้า หาข้อมูลจักหน่อยหนึ่ง เพื่อสิมาเล่าให้พี่น้องฟังว่ามีหยังแหน่แล้วก็ชมไปนำกัน ตามหวีมาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปนำกันจ้า จ้าเพื่อนๆจ้า บ้านที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นบ้านเช่าจ้าพี่น้องหรือว่าห้องเช่าจ้าก็คล้ายๆโรงแรมน่ะจ้าพี่น้องแต่ว่าแบบง่ายๆ ส่วนมากก็สิมีนักท่องเที่ยวมาเช่าเป็นที่ราคาถูกเนาะจ้ะเนาะ หวีบอกบ่ถูก ตามที่คนที่พักอยู่นี่เพิ่นบอกว่าก็คล้ายๆโรงแรม ถ้าภาษา Sweden เพิ่นสิเอิ้นว่า Vandrahem อยู่แบบเป็นกันเอง อยู่แบบง่ายๆ ราคาถูกจ้ะพี่น้องหวีก็บ่สามารถสิพาเข้าไปชมเนาะก็ชมข้างนอก เดี๋ยวตามหวีไปชมต่อจ้า จ้าเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็คือกังหันลมโบราณจ้าพี่น้อง ก็ตั้งอยู่นี่ สมัยโบราณก็สิบ่มีไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิใช้กังหันลมนี้ใช้ความแรงจากลมจ้าพี่น้องจ้า ถามคนแถวนี้เพิ่นก็ว่า ประมาณสองร้อยปีก่อนนี่ล่ะจ้ะพี่น้องที่หวีบ่ย่างไปนี่ก็คือว่ามันย้อนแสงเนาะจ้ะก็เลยย่างมาเห็นแล้วก็คุยกับเจ้าของบ้านพักที่หวีเริ่มต้นพาพี่น้องไปชมแต่แรกๆบ้านพักแบบอ่าง่ายๆสบายๆบ้านหลังนั้นเนาะจ้ะพอดีย่างมาเห็นกังหันลมโบราณก็เลยจอดแล้วก็พาพี่น้องชมเนาะจ้ะแล้วหวีก็สิพาไปเบิ่งสวนโบราณจ้ะพี่น้อง ตามไปชมนำกันเด้อจ้า ตรงนี้เป็นด้านหลังของบ้านพักจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้จอดคุยกับเจ้าของบ้านเพิ่นก็เลยถามเพิ่นเกี่ยวกับอ่าการทำงานของที่พักของอยู่นี่จ้าก็เลยถามเรื่องงานนำว่าเอาคนทำงานบ่ <laughs> เพิ่นก็เลยบอกว่าช่วงหน้าหนาวเพิ่นปิดจ้ะเดือนตุลาเดือนตุลาคมนี่ก็ปิดแล้วจ้าเพราะว่าบ่คุ้มบ่มีคนมาพัก เพิ่นก็เลยปิดห้องก็หลายห้องอยู่เดะจ้า ส่วนมากเป็นห้องง่ายๆ เป็นห้องธรรมดาบ้านเป็นหลังก็มีจ้าพี่น้องจ้าห้องถูกๆแล้วคนที่มาพักก็เอา ปลอกหมอนผ้าปูที่นอนประมาณนี้จ้ามาก็น่าพักอยู่เด้อจ้า สวยงามเจ้าของบ้านกับสามีเพิ่นพากันเฮ็ดเองสองคน รับคนทำงานเฉพาะหน้าร้อนจ้าพี่น้อง <laughs> เพื่อการประหยัดเนาะจ้าสมัยนี้ ส่วนตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนโบราณจ้าพี่น้องจ้า ก็สวยงามตามธรรมชาติธงชาติ Sweden หวีก็สิพาพี่น้องย่างเข้าไปชมแต่ละหม้องเนาะจ้ะเนาะ ของสถานที่ ถามเจ้าของบ้านพักนั้นแล้วก็เจ้าของสถานที่นี่แล้วว่าเข้ามาชมได้บ่เพิ่นบอกว่าเข้ามาชมเลยจ้า เป็นสถานที่เก่า หาเบิ่งยากจ้ะพี่น้องจ้า อุ๊ย อันนี้แม่นเป็นสวนโบราณ ตรงนี้คล้ายๆปืนกลเลยจ้ะ <laughs> เพิ่นสำรองไว้หวีก็บ่รู้ดอกว่ามันหยังจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆจ้ะพี่น้อง สวยเนาะจ้ะเนาะ มาเห็นครั้งแรก นี่ก็คงสิเป็นของสมัยเก่าคือกันจ้า จ้าพี่น้องจ้า สำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของนายทหารใหญ่จ้าพี่น้องของสมัยโบราณ บ้านหลังนี้ก็สองร้อยกว่าปีที่แล้วจ้าพี่น้องจ้า ตั้งแต่สมัยเพิ่นสงครามเนาะจ้ารบถึงได้มีปืนกลที่เพิ่นอ่าสร้างไว้เป็นของสมัยโบราณให้เราได้มาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้ก็มีโอกาสได้คุยกับคนอยู่นี่เพิ่นก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ตรงนี้เป็นครอบครัวของทหารใหญ่ที่อยู่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้จ้ะพี่น้องจ้า ก็เพิ่นก็ปิดไว้บ่มีโอกาสได้เข้าไปเบิ่งแต่ว่าก็ได้ฟังเรื่องราวเนาะจ้ะเนาะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของทหารใหญ่สมัยสงครามสมัยที่รบ ต้องมีคนมาทาสีแล้วก็ปรับปรุงไว้เพื่อบ่ให้พังเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเพิ่นก็สิเปิดให้คนเข้าไปชมก็สิมีไกด์พานักท่องเที่ยวเข้าไปชมให้มาเบิ่งจ้าก็สิมีโอกาสได้เห็นเนาะแล้วก็สิรู้เรื่องราวหลายกว่านี้จ้าพี่น้อง แต่ก็ยังดีที่เห็นคนอยู่นี่ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็อธิบายให้ฟังก็เลยได้มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนำเนาะจ้าพี่น้องจ้า จ้าเพื่อนๆจ้า สรุปแล้วถามคนแถวนี้ว่ามีอยู่แค่นี้จ้า ที่ให้เบิ่ง <laughs> หวีก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะจ้า มีแค่บ้านเก่าๆ แล้วก็หินของโบราณเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ที่หวีพาพี่น้องไปเบิ่งกังหันลม แล้วก็ปืนกล แล้วก็บ้าน ตามป้ายเนี่ยจ้า เพิ่นก็สิมีหม้อง อ่า ห้องบ้านหลังสีแดงๆ หลังนั้นจ้า ที่ให้เช่ามาเล่นแบบดนตรีจ้าพี่น้องจ้า ก็สิมีหม้องมาให้ย่าง ปิ้ง คนเฒ่าคนแก่ มาย่างเที่ยวย่างเล่น บ้านส่วนมากก็บ่มีหม้องเปิด ก็เลยพาพี่น้องชมแค่นี้อะจ้า ส่วนทางพู้นก็สิเป็นบ้านของคนที่เพิ่นพักอาศัยตลอดปีอะจ้าพี่น้องจ๋า ก็ได้พาพี่น้องมาชมปืนกล <laughs> โบราณเนาะจ้ะ ที่จอดอยู่ตรงนี้จ้ะ ปืนกลโบราณแล้วก็บ้านเก่าเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ก็บ่รู้สิพาพี่น้องไปเบิ่งหยังต่อ ตอนแรกก็คิดว่าเพิ่นสิมีบ้านเก่าเก่า มีของเก่าเก่าของโบราณที่ให้ชมหลายหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลาย ต่างมาเที่ยวมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ชมธรรมชาติของอยู่นี่ <laughs> แล้วก็แปลกตาหลายที่ได้เห็นปืนกลโบราณเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้หวีก็จบคลิปไว้แค่นี้จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไป หรือนานเท่าที่นานได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับกัลยาณมิตรที่ดีจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย